ขณะที่คำสั่งสารรัฐธรรมนูญให้ร่างพระราชบัญญัติ2ล้านล้านตกไปเป็นบรรทัานที่สร้างปัญหาการทำงานให้รัฐบาลในอนาคตขณะที่ประเทศไทยยังจำเป็นต้องพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานอย่างเร่งด่วนเพื่อเพิ่มความสามารถในการแข่งขันทางธุรกิจค่ะ นายชัชชาติสิทธิพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมยืนยันนะคะว่าแม้ว่าสารรัฐธรรมนูญจะไม่ได้หมายความถึงโครงการเหล่านี้จะถูกยกเลิกเพียงแต่ต้องรอให้รัฐบาลใหม่หาแหล่งเงินและดําเนินการต่อส่วนการประชาสัมพันธ์โครงการสองล้านล้านบาทที่ดําเนินการมาแล้วถือเป็นเรื่องที่มีความจําเป็นเพราะเป็นโครงการขนาดใหญ่ที่จะเกิดประโยชน์กับคนทั้งประเทศจึงต้องมีการอธิบายให้ประชาชนเข้าใจว่าโครงการมีอะไรบ้างประโยชน์เป็นอย่างไรและต้องเตรียมตัว อย่างไรเพื่อใช้ประโยชน์จากโครงการได้สูงสุดค่ะขณะที่นายอัจพิสารวานวิช คณะบดีคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยหอ,อการค้าไทยเห็นนะคะว,ว่าความล่าช้าในการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งของประเทศไทยโดยเฉพาะการลงทุนในระบบรางจะส่งผลให้ประเทศไทยสูญเสียโอกาสการเป็นศูนย์กลางของอาเซียนทั้งในเรื่องการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวทั้งที่ศักยภาพที่ตั้งของไทยมีความได้เปรียบกว่าทุกๆประเทศในอาเซียนแต่มีอุปสรรคในเรื่องต้นทุนโลจิสติกที่สูงถึง17%ของ GDP โดยหากเปรียบเทียบกับประเทศในอาเซียนถือว่าต้นทุนโลจิสติกของไทยจะสูงกว่าประเทศมาเลเซียและสิงคโปร์โดยการลดต้นทุนโลจิสติกประเทศไทยต้องเร่งลงทุนในเรื่องระบบรางเพื่อไปเชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้านเพื่อสร้างความเชื่อมโยงทางการค้าและการท่องเที่ยวโดยถือเป็นเรื่องเร่งด่วนที่รัฐบาลใหม่จะต้องเข้ามาลงทุนระบบรางโดยใช้วิธีการจัดหาเงินลงทุนจากการจัดลำดับความสำคัญไว้ในงบประมาณประจ จปีนะคะโดยจะต้องเริ่มก่อสร้างทันทีในปีงบประมาณ2,558เพราะโครงสร้างพื้นฐานต่างๆต้องใช้เวลาในการก่อสร้างนานหลายปีและเมื่อเปิดประชาคมอาเซียนในปลายปี2,558ประเทศไทยไม่สามารถเชื่อมโยงการคมนาคมกับประเทศเพื่อนบ้านได้ก็ถือว่าเราเสียโอกาสทางเศรษฐกิจมากขึ้นเรื่อยๆตามระยะเวลาการลงทุนที่มีความล่าช้าออกไปค่ะ ขณะที่นายประพัฒจงสงวนผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยตั้งคำถามถ,ามถึงมาตรการพิจารณากฎหมายกรณีที่สารรัฐธรรมนูญชี้ว่าร่างพระราชบัญญัติ2ล้านล้านขัดรัฐธรรมนูญทั้งที่กฤษฎีกาให้ความเห็นกับรัฐบาลนะคะว่าไม่ขัดรัฐธรรมนูญว่าจะสร้างปัญหาต่อไปในอนาคตหรือไม่เพราะสร้างบรรทัดฐ,ฐานว่าการออกมา นั้นนะคะถือว่าเป็นการบริหารของรัฐบาลในอนาคตจะต้องให้สารรัฐธรรมนูญอนุมัติก่อนแล้วก็จะถือเป็นการก้าวล่วงการทำงานหรือไม่ค่ะ